ใส่มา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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
เด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับวายเบริโต้นะฮะ กับ heng882 ค่ะ เรามาดูซิว่าทางฝั่งเซิร์ฟไทยนี่มันมาหรือเปล่า ดูซิมันจะมาทุกเซิร์ฟไหมนะฮะ เริ่มเลย มีคะแนนเข้ามา10,000ค่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะลูกนะ ไปเกมใช้สตังค์จริงเล่นลูกเล่นมีได้มีเสียนะคะ จบ แค่นั้นล่ะ ได้ละเอา พูดทุกคลิป ไม่ฟังแล้วแต่ แล้วแต่มึงเลยจ้า แล้วแต่มึงเลยค่ะ แล้วแต่เลยจ้า เซิร์ฟไทยจะไม่มาบอก ควรจะมาบ้างนะคะ เฮ้ย อยู่กันนะผี หลอกเป็นผีเลยมึง เอาเรียบร้อย นี่แน่ จบ เอ้ย10 คิงรวยบ่ ยังไม่อยู่ในจุดคุ้มทุนนะฮะ แต่เหมือนจะพอใช้ได้อยู่ เออใช้ได้ ไม่แย่ <coughs> ถ้ายังถูกบ้างอะไรบ้างนะไม่แย่ เพราะหน้าผีถ้ามันจะแดงมันกดหายกดหายอีสัตว์นี่ไงเริ่มแล้ว ไม่น่าพูดว่าพอใช้ได้เลยอีสันดันหมา โอระ โอระ อ๋อไฮ ฮาไฮ โอ้ย แล้วแต่มึงเลยค่ะ อีฮาระ โอ้ยขาเข้าไปในนรกข้างหนึ่ง แตกให้มันดีๆตีล่า มาละครับ เขย่าเขย่า โอ้ย โอ้ยกูเหนื่อย ฟาดมาดีๆเป็นอย่างนั้น ยังอยู่ครับจบละ อยู่ใกล้เคียงจุดคุ้มทุน ดันขึ้นไป มีกำไรแล้วนิดนึง ลงให้มันดีๆสิ อยู่กับ heng882 นะฮะ กับน้าผี ทางเซิร์ฟฝั่งมาเลเขาดีแล้วเรามาฝั่งเซิร์ฟไทยบ้างนะฮะ เมื่อกี้ได้กำไรแล้วทำไมไม่เอาวะไอ้เหี้ยจากขาเข้าไปในนรกข้างนึงกลับมามีกำไรได้แล้วกูก็ไม่เอา แล้วมันก็แดกแล้วล่ะกูว่า เอ้ย ก็กูนั่นแหละกู จะพูดอะไรได้ก็กูนั่นแหละ ผิดที่กูเองแหละ โอ้ย เฮียอะไรก่อน โอ้ยอีกตัวหนึ่งอีเฮีย ได้แล้วไม่เอาจะจบศพไม่สวยสักคนนะคะกลับมาอยู่ใกล้เคียงจุดคุ้มทุน ลงมาดีๆสิว่า บับน่ะไม่เป็นเหรอ วนเวียนดีๆนะอีเฮีย อยู่กับ heng882 นะคะชัวร์แน่นอนแตกแล้วถอนได้แน่นอน แต่มึงได้แล้วมึงเอานะลูก เล่นเอาสตังค์ไม่ได้เล่นเอาสนุกกลับมาอยู่ในจุดคุ้มทุนครับ โอ้ย ไอ้เหี้ยมีกำไรให้มันดีกว่านี้ดิแต่มันไม่แดกก็ถือว่าโอเค ยังยืนได้ถือว่าโอเคนะคะ ยังอยู่ในโจทย์คอมชน มันปราณีปล่อยให้กลับมาจากนรกได้กูยังกูยังยังอีกยังกูนี่ยัง โว้ย โอ้ย เฮียอะไรก่อน เออ อีสัตว์ยังก็มาหาพระตะ โอ้โหไล่ล่าสุดป้าย โอ้ย โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย ลงให้มันแล้วแล้วก็จบ ลงมายังไม่รู้จะแตกหรือเปล่าเลยแต่ลงมาก่อน จะตายกันแล้วกลับมาได้กันแล้วมีกำไรกันแล้วกูก็ไม่เอาสมควร เฮ้ย เออนั่นละ ได้ละเอานะลูก